เพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็นี่นะคะ มาชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ระหว่างทางก็จะเดินทางไปชมคาเฟ่กาแฟนะคะของคุณออนอรดีนะคะ ก็อยู่ตำบลพุกลางนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถามทางเข้ามานะคะเพื่อนๆก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะมาดูคาเฟ่กาแฟของคุณออนอรดีนะคะ จะมาอุดหนุนแล้วก็มาชมด้วย ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันนะคะ วันนี้ฟ้าครึ้มนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ท่องเที่ยวยังมีความสุขนะคะ Weekend Now Happy Enjoy ก็บรรยากาศเหมือนนอกๆเมืองนะคะ อาจจะแสงรถไอ้บัวรถปูนนี่ใช่ไหม <laughs> จะไปร้องเพลงกระทบไหล่กับออนนั่นน่ะ <laughs> จะต้องหัดหัดร้องบางกรวยแล้ว <laughs> สาวบางกรวย <laughs> ก็เนี่ยร้านกาแฟเขาก็อยู่ที่นนทบุรีก็มีนะเมื่อกี้ในสาขาแม่มีที่วางเลยนั่นมาถือเมื่อยเลยลืมถามป้าเมื่อกี้เอ้ยว่ามันไปประมาณกี่กิโลนะมีไร่ด้วย ไม่เจอป้าย ไร่ข้าวโพดไร่ข้าวโพดทั้งนั้นเลย ไป ไม่กลับมาเลยบ้าง เลย ไป รวยอยู่ลำลูกกา ถนนโล่งดีจังเลย ชมบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนนะเพื่อนๆ ยังไม่รู้จุดหมายเลยนะคะเนี่ยว่าจะไปไกลแค่ไหนนะคะเพื่อนค่ะก็ เป็นเพื่อนกันชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันนะคะ วันนี้เมย์พาทัวร์นะคะเพราะว่าอะไรนะเต็มถังเขาเรียกอะไรนะเต็มถังเขาเรียกอะไรนะ
นะ
เต็มถังเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
ไมอะไรไมโครอ่ะ
อ๋อ เติมกระเดิมถังไงดิ ไมโครอ่ะ
อ่า เนี่ยรถรถสวนกันแล้วไอ้นี่อย่างเงี้ยอันตรายเหมือนกันนะ มันบังกันนะ
ไกลดีจังเลย
ชมต้นไม้นะคะบรรยากาศสองข้างทาง เราก็ลืมถามว่าไปสักประมาณกี่กิโลเนี่ย
อืม
ไม่ใช่บอกร้อยโล <laughs> เหรอ
เขาบอกเขาบอกเข้าลึกนะ น่าจะเลยอ่ะ มีเซเว่นเนี่ยซื้ออะไรกินต้องถามแล้วล่ะ
ไม่เอา หิวไง หิวเหรอหิวอะไรป่ะล่ะไม่ไม่เธอเธอเธอ
อยู่อะไรก็ลงไปไกลเลยไปไกลอะทีไม่ใช่อะไรหรอกมันมีตลาดหนึ่ง
โอ้ยยังไม่หิวหรอก
มันมีตลาดอะไรวะ
เพิ่งจะกินหมูปิ้งไง
ต้องถึงให้ได้วันเนี้ย
<laughs>
เครียดอ่ะ มาจากปทุม
ไม่งั้นไม่มีผลงานไปโชว์ก็เลย
มาจากปทุมเทศเรียกคนเลยอ่ะเอ้ย
<laughs> ไม่งั้นไม่มีผลงานเลยนะ
แต่มันนี่เซเว่นอยู่นี่เนี่ย
เออ
เนี่ยมันมีตลาดตรงทางแถวนี้อีกอีกที่หนึ่งเนี่ย ต้องถามเซเว่นแล้วล่ะ มอนทรีอ่ะ
เออลองลองถามดูลองถามดู
เดี๋ยวลองถามเองแป๊บ
อ่าเดี๋ยวแวะถามทางเซเว่นก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูจุ่ม
หมู จุ่ม
หมูจุ่ม ไปถามก่อนไปถามก่อนหรือถามคน
อยู่อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ผมไม่ถามเอง
เนี่ยตรงซุ้มนี่ก็ได้เนี่ยไม่รู้ซุ้มอะไร เอาแวะถามทางก่อนนะคะเพื่อนๆก็มาเป็นครั้งแรกเลยนะคะพอดีเพื่อนเขาจะเปิดร้านกาแฟนะคะที่อ่างทองก็เลยมาหาแบบดูตัวอย่างที่ร้านต่างๆนะคะก็ อยากมาดูของออนอรดีนะคะที่ สระบุรีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่รู้ทางนะคะ ก็ <laughs> search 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 มานะคะ ว่ามาทางนี้แต่วิ่งมาไกลแล้วก็ยังไม่เจอนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเมย์ตัดคลิปลงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปถึงร้านแล้วก็จะทำคลิป ให้ชม กันทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ฝาก ติดตามรับชมคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่า <laughs> อาจจะ คลิปยาวไปอาจจะตัดตรงนี้ลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ มาชมนะคะบรรยากาศการเดินทางนะคะ ไปร้านแอนอรดีนะคะ Mond Tree cafe ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ